จริงๆอ่ะวันใหม่จะออกมาบ้านยายนะคะ เพื่อที่จะให้หลานนะคะ พาไปสักหลังค่ะทุกคน เออ ทำมาแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีกันอีกครั้งนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะวันใหม่อยู่ที่บ้านยายนะคะ ซึ่งใกล้ๆจากบ้านที่วันใหม่อยู่นะคะอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ คือวันใหม่อะบอกกับพี่เต้ยแล้วนะคะ ว่าจะมาทำสปากับแม่ใช่ไหมแต่จริงๆอะวันใหม่จะออกมาบ้านยายนะคะ เพื่อที่จะให้หลานนะคะ พาไปสักหลังค่ะทุกคน เออ สักแบบสักเต็มหลังเลยทุกคนเคยเห็นแบบสักแบบนี้ไหมคะ นี่แบบนี้เลยคือจะเอาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์พี่เต้ยกันนะคะ แล้วมาดู reaction กันว่านางจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะช่างสักของเรานะคะ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างสักแบบ วี ไอ พี มากเลยนะคะ สามารถเรียกมาที่บ้านได้นะคะ และนี่นะคะก็คือช่างสักของเรานะคะทุกคนนี่เป็นผู้หญิงซะด้วยนะคะ ไหนช่างสักเอาลายไหนมาให้วันนี้พี่ <laughs> สักแบบไม่ต้องใช้เข็มใช้แค่น้ำใช่ไหม
ใช่
<laughs> บอกเลยว่าแผ่นใหญ่มากๆนะคะ คือเต็มหลังสุดๆ โอ้โห ดูดิ แล้วเราก็มารอดูกันนะคะว่าพี่เต้ยจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสักกันเลยนะคะ เพราะว่าจะไปข้างนอกกันนะคะ จะไปธุระข้างนอกนะคะ คือวันใหม่ดึงทุกคนไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่ามาช่วยวันใหม่อัดคลิปก่อน พร้อมยังช่าง
พร้อม
พร้อม ไปดูกันเลยฮะ เริ่มแล้วนะทุกคน ยากปะ
ยากนี่ ถามมาได้ อุ๊ยมันยากมากอ่ะพี่ใหม่
เอาหน้า
เพื่อของขวัญวันเกิด
เย็นมากเลยอ่ะ
ในคืนนี้
เย็นมากๆ
Five minutes later.
สวยว่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมึง
แต่กลัวตรงนี้มันไม่ติดว่ะ
เดี๋ยวมึงเราดูตรงกลางกับตรงท้าย ขาขาดแน่ โอเคทุกคนสรุปทุกคนเห็นหลังแล้วหรือยังนี่ โคตรเท่ คือแบบเต็มหลังมากไม่เคยคิดเลยนะคะว่าหลังนะคะจะมีรอยได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่คิดที่จะสักด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราแต่งตัวแล้วก็ไปหาพี่เต้กันดีกว่านะคะเอ้ยแต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปหาที่เปลี่ยนลุคก่อนนะคะ เพราะว่าชุดนี้มันชุดสายหวานเกินไปนะคะ เราจะไปลุคนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องไปแบบลุคแบบ cool ๆเลยทุกคน ซึ่งแนวที่เราจะแต่งวันนี้นะคะคือแนววินเทจนะคะ จริงๆวันใหม่ก็ไม่เคยแต่งตัววินเทจหรอกแต่ว่าก็จะพยายามให้มันวินเทจที่สุดโอเคปะโอเคเดี๋ยวเราไปหาซื้อเสื้อผ้านะคะ แล้วแล้วก็ไปรอชมกันที่บ้านได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จแน่ เสร็จแน่ แต่ประเด็นคืออีกกี่วันมันจะลอกวะเนี่ยระหว่างลอกมันต้องเฮียแน่ๆเลยอุ้ยหลังตึงมาก
เดี๋ยวขาด
ไป ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ไปได้กางเกงนะคะแล้วก็เสื้อมานะคะกางเกงของฮาร่านะคะลงทุนปะสุดๆเพราะว่า I love แบรนด์นี้มากๆนะคะคือกางเกงนางอ่ะถ้าเอามาแต่งวินเทจคือแบบเท่มากทุกคนเราก็เลยจับ match กับเสื้อใส่เดี่ยวนะคะคือจริงๆอ่ะกะจะใส่แบบว่าเสื้อยืดธรรมดาแหละแต่กลัวพี่เต้ยไม่เห็นลายข้างหลังนะคะแล้วก็เลยจับมา match กันนะคะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลุคดีกว่าแค่ไปแต่งตัวกันนะคะ
Five minutes later.
โอ้ยถ่ายสักทีเถอะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ finish look นะคะ กับกางเกงฮาร่าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเท่มาก เธอดูหลัง อู้หูโคตรจ้าบ <laughs> แล้วคือประเด็นคือแว่นที่พกมาคือแบบให้สไตล์ลุคนี้มากนะคะทุกคน แต่งเกงแม่งสวยจริง มึงว่าสวยปะนี่กูไม่กล้าเอาป้ายออกด้วย ไปหาเต้ยกันดีกว่า มึงไปถือกล้องเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ไปดิ
เฮ้ยเยี่ยม มีทีมงานแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยแต่กูชอบจริงๆนะเว้ยกางเกงแม่งสวยจัด ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเราแกล้งพี่เต้ยกันดีกว่า ตอนนี้คือจะบอกเลยว่าออกบ้านมาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงนะตอนนี้เวลาเกือบสองทุ่มแล้ว ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย คือนางก็ไม่สงสัยหรอกเพราะว่าไปทำสปามันก็นานหน่อยนะ มันก็มีทักมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบทำอยู่ไม่ว่างต่อ ไม่ใช่เลยหรอกเขาแอบไปสักหลังมา ตอนนี้ใกล้ถึงทางเข้าบ้านแล้ว ตื่นเต้น แซ่บประกาศลุงนี่กูแซ่บปะ
สุดยอดอะ
เฮ้
ไหนดูดิไหนดูดิ
ยดูดูดู นี่นี่นี่วิธีวิธีคนขับรถแบบสักหลังมา นี่เราต้องให้รู้ว่าแบบเราสักมา
ซ้อเนี่ย
เออทรงซ้อไงหาทำไปว่าตื่นเต้นว่ะกลัวโดนด่า โดนแน่แน่โดนแน่แน่ความรู้สึกอะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วค่ะ อ๋อฮะ
ไม่ตื่นเต้นไหม พร้อมโดนด่ายัง
มึง นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอใส่แว่นนิดนึง เป็นไงเป็นเทจปะปะ กลับมาแล้วเท่ปะ
เพื่อ
เพื่ออะไร
มึงแต่งตัวไปไหนมา
ก็นี่ไงไปทำสปามา
มึงหายไปไหนมาทั้งวัน
ไปทำสปามาเท่ปะ
รู้มึงไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย
<laughs> คือประเด็นคือปล่อยนางไว้แล้วไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยอะ
เฮ้ย
ฮะ
มึงไปทำอะไรมาข้างหลัง
ไปทำอะไรมา
ข้างหลังดิ
ทำอะไรมาคะ
ถ่าย สัตว์ มึงไปแปะมา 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 อย่ามึงหันหลัง
หนูไม่ได้แปะ ไอ้เหี้ย
เพื่ออะไร
โอ้
ไอ้ใครดูก็รู้
โห พี่ไม่โก ใจเลยเหรอ
เฮ้ยจะตกใจให้ก็ได้เอามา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 
โอ้ไม่เอาแล้
เอามาเอามา
ว อุ้ย
เอามาเอามา
ต้องขึ้นมานั่ง take สองอีก take สองคราวนี้ต้องตกใจจริงๆ
เฮ้ย
อะไร
แว่นสวยจังวะแว่นสวยจังวะ
พี่
เออไม่คือรู้ไหมทำไมรู้
ทำไม
มึงสักวันเดียวเสร็จเสร็จเลยเหรอ
แล้วดูลายอ่ะมีสูตรเลยนะ
เออไปสักจริงนะสักทับเลย
ไม่เอา
นี่วัยรุ่นพูวิลล่าเนี่ย
พี่พี่ต้องไปดูตอนที่พวกพวกหนูอ่ะนั่งแปะกันอ่ะไม่ใช่นั่งแปะนอนแปะ
เดี๋ยวดูดิเหนียวปะ
โอ้ยเจ็บโอ้พี่
มึงคิดได้ไงวะเออเอาชิ้นเล็กๆก็ได้
มันจะได้ดูอลังการนะแล้วดูคือแบบว่า
ไม่วันเดียวมันสักไม่เสร็จหรอก
อ้าวก็คือคนใจแข็งไง
ไม่มึงใจแข็งขนาดไหนช่างเขาก็ไม่สักให้มึงเสร็จหรอก
ทำไมอ่ะโอ้พี่อ่ะ
บ้า อย่ามาเล่นกับคนสักมาก่อนนะครับน้อง
โอ้อะไรวะ เท่โอ้โหแม่หนูอุตส่าห์แบบว่าลงทุนไปหากางเกงที่แบบมันวินเทจวินเทจ
เออแต่งตัวเท่เดียวเนี่ย
อ่าชอบไหม
ขาวก็บอกแม่งจ้าบอ่ะเฮ้ยผ้าดีว่ะ
ของฮาร่าเนี่ย
อันไหนป้าแมวออกกันนะ
แมวออกของแท้ชอบใช่ไหม
<laughs> ชอบชอบ
หนูรู้ว่าพี่ชอบหนูเอามาให้พี่ด้วยแหละ นี่
เอ๊ะ
ฮาร่าหนูซื้อมาให้พี่ด้วย
เอาฮาร่ามีกางเกงยีนด้วยเหรอ
อุ้ย ใช่นี่สีของพี่คือแบบของหนูสีน้ำเงินใช่ป่ะของพี่จะออกดำๆแบบยีนดำๆหน่อย
อืม เออ แต่สีของหนูมันแบบวินเทจวินเทจดิ
สวยสวยมากไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดิ
Oh my god
เฮ้ยดูชอบขาว่ะกระบอกใหญ่ดิดูแม่งโคตรเท่
อู้ สวยแล้วคลิปคือไม่ทำแล้ว
เออแล้วมึงให้กูลองกางเกงทำไม
มา
ก็ถ่ายคลิปให้จบก่อนดี
ก็มันก็คือจบแล้วอ่ะจบตั้งแต่เข้ามาปุ๊บมึงไปแปะมานี่คือจบแล้วคลิปหนูว่าจบแล้ว
ไม่คือดูยังไงก็ดูรู้ให้แต่แม่งเฟี้ยวอ่ะ
สวยจริงเธอ
ใส่ Converse อ่ะ
นี่ถ้าพี่อยากได้เพิ่ม add ไปที่ลิงก์นี้เลยนี่นี่นี่
มาสั่งออนไลน์ได้นะช่วงโควิดเนี่ยนะ
ใช่ ใช่สั่งออนไลน์ได้ช่วงโควิดคือแบบว่ามีนางแบบมีรูปให้ดูเยอะแยะมากว่าจะเอารุ่นไหนรุ่นไหนแต่ว่ารุ่นของเราแม่งโคตรเท่หรือว่าถ้าพี่อยากได้นะพี่ก็ไปที่ศูนย์ช็อปของฮาร่าเลย
แม่งแจ๋ว เฟี้ยว อือฮึ
อ่ะฮะมีที่นี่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 แล้วก็ที่นี่โคตรเท่เป็นไง
อะไรไอ้แต่เท่แต่เนี่ยรอยสักเลยทุกคน
ดูดินี่
อืมแมวจัด
พี่สรุปคือจะไม่ตื่นเต้นกับรอยสักหน่อยหรอ
โอ้โห
โอ้โห
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่ทำมาค่ะ
พอใจมึงยัง
เข้าใจแล้ว
เรียกกูเหนื่อยเลย
แล้วไปไหนมา
ไปอยู่บ้านตามมาแล้วก็ไปเดินบิ๊กซีเนี่ยไปหาซื้อกางเกงมาเนี่ยแต่แบบไม่ต้องถอดป้ายอ่ะโคตรเท่
โอ้โหใส่ลกเกิน
โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ไปหัดแกล้งมาใหม่สักน้อยๆอ่ะจะเชื่อแต่เนี่ยสักเยอะ
บอกเลยว่าถ้าพี่ไม่เห็นตอนที่หนูนอนสักกันอะพี่จะสงสารหนู แค่บ๊ายบาย